ติ๊งตัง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 ไปรษณีย์มาส่งของเต็มเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดพัสดุนะคะที่น้องๆนะส่งมาให้แม่กับเฌอแตมนะคะแล้วก็อาจจะมีของคุณพ่อโยเยด้วยมีหลายกล่องหลายซองมากเลยมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะเปิดมาแล้วกล่องแรกอุ๊ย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  เวฟน่ารักมากเลยอะเป็นกระเป๋าใส่เศษตังค์นะคะที่ paint หน้าเฌอแตมมาอันนี้ส่งมาเดือนนี้นะคะแต่ว่าน่าจะทำไว้ให้นานแล้วนะเพราะว่าข้างหลังนะคะเขียนว่า Happy New Year 2020 นะคะอ่านโน้ตจากน้องๆกันดีกว่าสวัสดีค่ะแม่ปูเป้จากคุณแม่ลำธารนะคะอุ๊ยสวัสดีค่ะคุณแม่อุ๊ยมีคุณแม่เขียนจดหมายมาคุยกับแม่ด้วยนะคะดีใจจังเลยลำธารเพิ่งเปิดเจอคลิปนี้และอยากส่งของขวัญให้เฌอแตมค่ะคุณแม่ทราบว่าคลิปนี้นานแล้วถ้ามีช่วงไหนมีคลิปเปิดของขวัญอีกแล้วมีโอกาสเปิดของขวัญลำธารรบกวนแม่ปูเป้ส่งลิงก์ไว้คุณแม่ด้วยนะคะจะได้ให้เขาเปิดดูค่ะคุณแม่เลี้ยงน้องคนเดียวทำงานหลายอย่างอยากให้เขามีกิจกรรมร่วมและมีความสุขกับสิ่งที่เขาชอบค่ะของขวัญที่ส่งมาเป็นกระเป๋าสตางค์รูปหน้าเขา อ๋อนี่รูปหน้าน้องหน้าน้องลูกสาวคุณแม่นึกว่าหน้าเฌอแตมคือว่าถักเปียสองข้างเหมือนกันเลยอะค่ะแล้วก็ผมอะไรอย่างเงี้ยคือเฌอแตมเขาจะมีรูปหนึ่งที่ทำหน้าแบบนี้นะแม่เลยนึกว่าเป็นหน้าเฌอแตมนะของขวัญที่ส่งมาเป็นกระเป๋าสตางค์รูปหน้าเขาที่คุณแม่ paint เองนะคะส่วนจดหมายเขาเขียนเองค่ะส่วนตัวคุณแม่ก็ชอบแม่ปูเป้นะคะพูดเพราะเสียงใจดีคลิปก็น่ารักดีค่ะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่จากแม่จิ๋มคุณแม่น้องลำธารค่ะอ๋ออันนี้คือน้องลำธารนะคะตอนแรกนึกว่าเป็นชื่อคุณแม่ลำธารเนอะชื่อน้องลำธารแล้วก็ให้อีเมลให้ Facebook ให้ไลน์มานะคะ คุณแม่ paint เก่งมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่น้องลำธารเขียนมานะคะนี่เขียนว่าน้องเฌอแตมเขาเรียก fan art ใช่ไหมคะแบบนี้อุ้ยป.1 เองอะป.1 เขียนภาษาไทยเก่งมากสวัสดีค่ะหนูชื่อลำธารค่ะแม่ปูเป้น่ารักมากเลยค่ะลำธารป.1/2 ชอบเฌอแตมมากๆมีเขียนว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะก็คือโอ้โหเก่งมากนะคะลายมือสวยแล้วเขียนได้เยอะเลยแหละเขียนมาแล้วก็มีวาดรูปด้วยนะคะอ๋ออันนี้คือน้องเฌอแตมนี่คือรูปน้องเฌอแตมต่อไปค่ะโอ้โหกล่องนี้ก็เยอะแยะเลยนะมาแม่อ่านก่อนดีกว่าโน้ตค่ะแม่ปูเป้สวัสดีค่ะแม่ปูเป้หนูชื่อไบรท์ค่ะสวัสดีค่ะน้องไบรท์หนูส่งของมาให้เป็นครั้งแรกของที่ให้มานะคะ1 post it post it post it นี่เป็น post it รูปเอลซ่านะคะ2ดินสอนี่ดินสอนะคะ3พวงกุญแจนี่พวงกุญแจ น่า รักจังเลยสีเหลืองกับสีชมพูนะคะ 4 ลูกอม อุ๊ยลูกอมแล้วแม่อมได้ไหมอะมีลูกอมมา2ถุงนะคะเดี๋ยวแม่ไปแย่งลูกอมด้วยนะ 5 ที่ใส่หัวดินสอ ที่ใส่หัวดินสอเป็นรูปซินเดอเรลล่านะคะ 6 ยางลบรูปขวด นี่จ้ายางลบรูปขวดนะคะ ของที่ให้อาจจะน้อยแต่ให้ด้วยใจนะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยนะคะโอ้โหลายมือสวยมากค่ะ แล้วก็ของไม่น้อยเลยนะ เยอะแยะเลยแล้วก็มีวาดรูปมานะคะ มีแม่ปูเป้เฌอแตมพ่อโยเยตอบคำถามภาพสวยไหมคะ ภาพสวยมากค่ะ ภาพก็สวยลายมือก็สวยนะคะ แล้วน้องมีสติกเกอร์มาให้ด้วย เป็นสติกเกอร์สำหรับเขียนชื่อเราแล้วก็ติดไปตามสิ่งของนะแม่ชอบมากเลยอะเอาไว้ติดของต่างๆของเฌอแตมเวลาไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีอันนี้มา โอ้เก๋ไก่อะอุ้ยวาดรูปข้าวฟ่างมาด้วยอะมีรูปของเลมี่ แม่ปูเป้เฌอแตมพ่อโยเยเลมอนอาแอนพี่อันนา เขียนว่า Love Tam Story นะคะแล้วมีรูปการ์ตูนต่างๆมากมาย ในรูปนี้คือพ่อโยเยจูงเลมอนอยู่ด้วยนะเนี่ย ข้างหลังก็มีพี่ข้าวฟ่างด้วย นี่พี่ข้าวฟ่าง ต่อไปค่ะ ซองนี้หนักเลยนะคะ มาอ่านโน้ตกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่ปูเป้พ่อโยน้องเฌอแตมหนูชื่อปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปีใหม่ หนูติดตามช่อง TamStory มานานแล้วค่ะ หนูดูทุกวันเลย น้องเฌอแตมน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ปูเป้ก็สวย อุ้ยขอบคุณนะคะพ่อโยเยก็หล่อขอบคุณค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หนูส่งของมาให้ ของอาจไม่เยอะ แต่หนูให้จากความรักจากใจหนูเลยนะคะ สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกว่าหนูรักครอบครัว TamStory นะคะ หนูจะสนับสนุนช่องของน้องเฌอแตมตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มและมิตรภาพให้กับพวกหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องปีใหม่ด้วยมากๆจริง ๆ เลยนะคะ ของที่หนูให้คือ 1. โลชั่นทาผิวของมิสทีนโหน่ารักมากเลยอะส่งโลชั่นมาให้แม่ด้วยอะค่ะ สีชมพูรูปดอกกุหลาบนะคะ มาดมกลิ่นกันดีกว่า หอมด้วยนะคะ Figures Monster High นะคะ นี่สองสาวสวยเปรี้ยวแซ่บนะคะด้านนี้ก็วาดรูปหัวใจแล้วก็เขียนว่า love มานะคะ แล้วก็ด้านหลังรักเลมอนเลมี่นะคะ and love peppermint ชูการ์บราวและบลายทุกตัวเลย ฝากบอกอาแอนและอันนาด้วยนะคะว่าน่ารักมากๆค่ะ ได้เลยเดี๋ยวบอกให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะซองต่อไปนะคะ อันนี้เป็นซองกันกระแทกมาเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ มีแยกซองมาด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ดูในซองก่อนนะ พี่ทำของกำไลมือให้แม่ปูเป้ พ่อโย น้องเฌอแตมค่ะ พี่เขียนไม่สวยค่ะ พี่ตั้งใจเขียนสวยค่ะ I love you เขียนสวยนะคะนี่ คือน้องทำที่ห้อยโทรศัพท์มาใช่ไหมคะ แล้วก็แยกมาเป็นซองๆนะคะ ว่าของใครมีของแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมเดี๋ยวแม่ให้ดูนะดูวันนี้ดูสิ สุดยอดอ่ะ มีการ์ดที่ปริ้นรูปเราสามคนมาด้วยนะคะ เปิดการ์ดมาอุ้ยประทับใจมากเลย เป็นการ์ด pop-up ด้วยอะค่ะ เปิดมาแล้วอย่างนี้เลยนะ เป็นรูปตั้งขึ้นมานะคะแล้วก็ในนี้ก็จะมีรูปช่วงเวลาต่างๆของบ้านเรานะนี่เป็นรูปเฌอแตมตอนที่แบบว่ายังเด็กกว่าตอนนี้เยอะเลยนะคะไปเล่นหิมะอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีหัวใจติดตรงนี้นะคะเขียนรูปอีกแล้วก็เขียนพ่อโยเยแม่ปูเป้น้องเฌอแตมนะคะนี่น่ารักแม่รูปนี้เป็นไงคะสวยไหมคะ <laughs> มีการ์ดสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday แม่ปูเป้มาด้วยนะคะเขียนเป็นรูปเราสามคนนะคะแล้วก็มีขนมเค้กแล้วเขียน Happy Birthday ด้วยอันนี้ก็เป็นรูปเราสามคนอีกแล้วนะคะแล้วมีกระต่ายยืนตรงนี้ด้วยนะถือลูกโป่งอยู่นะคะเขียนว่าชื่อพี่ต่ายนะอันนี้เป็นโน้ตค่ะชื่ออัมพรทองโพสกุลสุขพี่ต่ายอ๋อชื่อน้องอุ้ยน่ารักชื่อน้องต่ายถึงได้วาดรูปกระต่ายอยู่กับพวกเราด้วยนะคะสวัสดีแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมค่ะสวัสดีค่ะพี่เป็นแฟนคลับของแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมค่ะพี่ชอบดู TamStory ทุกวันพี่ติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมมานานแล้วค่ะพี่จะติดตาม TamStory ไปนานค่ะพี่รักแม่ปูเป้น้องเฌอแตมพ่อโยเยมากๆค่ะพี่มีของมาให้แม่ปูเป้น้องเฌอแตมพ่อโยเยค่ะ 1. วาดรูปครอบครัวในกรอบรูปค่ะนี่นะคะวาดมาให้แล้วก็ใส่กรอบรูปมาให้เป็นอย่างดีเลยนะเดี๋ยวแม่จะตั้งโชว์ไว้นะคะ 2. กุญแจชื่อ English ค่ะคืออันนี้นะคะน้องก็ทำชื่อแยกมาให้เลยนะคะอันนี้คือเฌอแตมนะคะอันนี้คือปูเป้อันนี้คือโยเย สวยทุกอันเลยอะแล้วก็มีสร้อยข้อมือมาอีกนะคะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เขียนชื่อแยกมาให้เหมือนกันนะคะแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมนะคะ 3 คือบัตรอวยพรก็คืออันนี้นี่เองพี่ตั้งใจทำให้แม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมค่ะพี่ทำไม่สวยตั้งใจทำให้แม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมค่ะ I love you สวยมากนะคะสวยทุกอันเลยค่ะแล้วด้านหลังก็เขียนว่าพี่มีของให้น้องเฌอแตมค่ะพี่อยากให้น้องเฌอแตมระบายสีรูปครอบครัวแม่ปูเป้ค่ะพี่ตั้งใจทำให้แม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมพี่ทำไม่สวยค่ะตั้งใจทำค่ะพี่มีของมาให้แม่ปูเป้พ่อโยเยของบัตรอวยพรการ์ด pop-up ค่ะพี่มีกุญแจชื่ออิงของแม่ปูเป้น้องเฌอแตมพ่อโยเยค่ะพี่ทำเองค่ะ I love you นะคะพี่อยากให้แม่ปูเป้รีวิวของที่หนูทำของให้แม่ปูเป้น้องเฌอแตมพ่อโยค่ะหนูจะเอาไปดูช่อง TamStory ค่ะและพี่ตั้งใจดูค่ะพี่ขอบคุณแม่ปูเป้มากๆค่ะขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะสวยๆทุกอันเลยประทับใจมากๆเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดของจากแฟนคลับในวันนี้นะคะยังมีของที่น้องๆส่งมาให้อีกนะเดี๋ยวแม่จะทยอยเปิดให้ดูกันนะคะต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่ส่งของมาให้แม่กับเฌอแตมนะประทับใจซาบซึ้งมากเลยแม่ไปก่อนนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ